แกงใส่หน่อไม้ส้มเด้อพี่น้อง
ปลาย่างนี่70กุ้งขีดละ20 บาท
มันสิเป็นได
ค่ะแซ่บนี่ก็เฮาก็ไปตัด ตัดแบ่งกินก็ได้ ขีดละ จ้ะ
โลละ150ขายจังไดปลาตอง
70จ้ะ
โลละ70อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าหอยขม ภาษาอีสานเรียกว่าหอย หอย อันนี้หนูเด้อพี่น้อง
เขาเจ้าไปหามา
เขาเจ้าเฮ็ดนาปังพี่น้อง กำลังไถ รถขนดิน ข้างนี้ก็โอ้เขาเจ้าถมดินตอนพี่น้อง เจ้าสิเฮ็ดอิหยังบ่เนาะ ปังกัน สิพามาแวะเบิ่งปลาพี่น้อง ปลาร้านนี้ก็มาแวะเป็นประจำดอก มาแวะ แต่ว่าไกลไปไกลมาแวะตลอด มีปลาหยังขายแน่เนาะแม่ค่ะ
ปลาหลายปลาอยู่ค่ะ
จ้ะโอ้หอย หอยจูบขายจังไดหอยจูบ
โลละ30 บาท
อันนี้ภาษาไทยเรียกว่าหอยขม ภาษาอีสานเรียกว่าหอย <laughs> หอยจูบ จ้ะ มีปลาหยังเนี่ย ในหุ่นมีบ่
มีค่ะ
มีปลาอีหยังเนี่ย เดี๋ยวยางไปเบิ่งก่อนพี่น้อง ปลาดปลาตองยังนี่ขายจังไดปลาตอง
70จ้ะ
โลละ70
กุ้งมัน
ใส่กุ้ง โอ้ มีทุกแนวปลาซิวก็มี จ้ะ ปลา
ปลาตะเพียนใหญ่ค่ะ มาจากแม่น้ำยังค่ะ แม่น้ำยัง
ปลาคอก็มีอีกต่างหาก
คอกับมี
อันมันตายมันตายบ่นี่
บ่ค่ะเพิ่นสงบสงามอยู่ก็เอามาเก็บเอามาเฝ้านอกเลย
ติ
บ่ให้ตาย บ่ให้ตาย
เออ ขายจังได
อันขีดละ จ้ะ
โลละ150ขายแพงสิ
แพงเลยค่ะ แต่โตสดมันก็ ค่ะ แต่โตสดมันก็ขายก็
ขายเท่าไหร่ตัวสด
130
130บ่ โอ้คันโตนี่เฮาเอานี่ออกแล้วมันดอก
แม่
อันนี้ถุงเท่าไหร่
อันนี้ถุงละ50จ้ะ
ถุงละ50นี่
50คือกันค่ะ จ้ะ
50เบิด อันนี้ปลา
ปลากระแยง
หยัง
ปลากระแยง
แกงใส่หน่อไม้ส้มเด้อพี่น้อง
ปลากระแยงนี่70กุ้งขีดละ20 บาทจ้า
จ้ะ กุ้งขีดละ20 บาท
จ้า
โลละ200ปลาตองปลากลายนี่
ตอง ปลาตอง
ปลาตองกายนี่กิโลละ70 บาท
70 บาท
โอ้พี่ยังไง
คือไงค่ะคือไง
เอาปลาหยังชุ่มนี่
ปลาเองคือกันละจ้าแต่ว่าแยกออกก็คือ
มันตัวใหญ่
มันตัวใหญ่
โลจังไหนหันขายแตกต่างกันอยู่บ่
ขายแตกต่างกันอยู่ค่ะโลละ100ค่ะจ้าหนูถุงละ100ค่ะ
อันนี้หนูเด้อพี่น้อง
หนูหน้าก็เต่าไปหามาให้ส่งมา
อืม
โอ้มีปลาโจกมีปลาโจกปลาโจกค่ะ
ปลาโจก
จ้า
ขายจังไหน
โลละ150จ้า ก็ใส่โทรมาจองตัว
อืม อ๋อเลยคัดออก
จ้า
เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินแหมค่ะ
เอาไปลาบเอาไปหมกก็ได้ค่ะแล้วแต่เอาต้มก็ได้
มันคล้ายๆกับปลาขาวเรานี่บ่ฮึ
จ้ามันก็แซ่บอะค่ะมันเป็นปลาย่างแม่จ้า
ติ
จ้าเป็นปลาย่างมันแซ่บ
อันน้ำมันลดแล้วเนาะน้ำมันลดแล้วมันเอา
น้ำมันลด มันก็มีปลาอยู่ในนั้นยัง
เขาเจ้าหา
จำได้อยู่ได้เลย
ฮะ
เคยมาเรียนบ่เคยมา
โอ้ยมาเป็นประจำจ้ะ
คันมันมายามใดสิได้นั่นตอนนั้นน้ำขึ้นหลายๆบ่มาเนาะ
ติ
จ้า
หลายคักบ่ปลา
พี่ขึ้นฮอดพี่
ฮะ
น้ำขึ้นฮอดพี่เลย
เอามันท่วมมาฮอดพี่อยู่บ่
จ้าท่วมมาฮอดพี่เลยบ่เห็นอิหยังเลยนี่เห็น้
โอ
งาส้มนี่เป็นทุ่งบักเขือ
อืมอันนี้มาอุดหนุนเพิ่นเป็นประจำล่ะพี่น้องไกลไปไกลมาแต่ว่าได้มาเนาะ
จ้า จ้า จ้าแต่ว่าได้มาแวะเลยค่ะ
มาแวะเพิ่นโลด จ้ะ มาแวะเลย
ตอนนั้นบักฮุงก็หลายๆน้ำท่วมมันตายจ้า
เอาไปใส่ต้นหง โอ
พูด้มันหลายๆอยู่พุ่นเห็นบ่
โอ้น้ำท่วมพี่น้อง
น้ำท่วมแล้วมันล่ม
จนเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดนาจนเฮาแต่สิมาเฮ็ดเป็นนาปังเนาะ
จ้า
นาปังทางพุ่นพี่น้อง
คักหลาย
อ่ะเบิ่งปลาก่อน เอาสิเอาตัวใหญ่โลดดอกไว้เนาะ
แล้วแต่จ้ามัก
แม่นบ่
ใจเอาเลยค่ะ
อ่ะ เอาตัวเอา
เนี่ยมันแซ่บอีหลีเลยจ้า
เสียความเพิ่นกันน่ะบ่เคยเอา บ่เคยกินตัวใหญ่สิเด้พี่น้องแต่ว่าอั่นเฮ็ดกินบ่เป็นดอกสิเอาเป็นหนึ่งมันสิเป็นได
โอ้ย ค่ะแซ่บนี่ก็เราก็ไปตัด ตัดเราก็ตัดแบ่งกินก็ได้
ฮะ
เราบ่ได้เอาหนึ่งเบิดเนาะ
ถ้าเราไปเฮ็ดส้มนี่เฮ็ดจั่งใดวิธีเฮ็ด
เฮ็ดส้มก็ได้ค่ะเฮ็ดส้มก็ได้ นี่เราไปเฮ็ดส้มเราก็ตัดเป็นตอนก็ได้คันว่า ตัดเป็นครึ่งนี่ เราก็ไปคั่วออกถอดเกล็ดออกถอดเกล็ดออกเราก็คั่วออกเราก็แช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือไว้สักกัน
แช่ไว้แช่ไว้โดนปานใดน้ำเกลือ
ล้าง สัก30 นาทีพุ่นนะคะ
อ๋อว่ามันเป็นคืนแช่ใส่น้ำเกลือ
แช่ใส่น้ำเกลือมันจะงามค่ะ
บาดนี้ยามเราไปคั้นนี่เฮ็ดจั่งใดบัด
บัดน้ำเราไปคั่นเราก็มาเอาน้ำไอ้ล้างออก เราก็มาล้าง
ล้างน้ำเกลือออกซะก่อน
ล้างน้ำเกลือออกน้ำเอาน้ำหมอกมาล้าง น้ำเศร้าเขาไหมค่ะล้างมันจังแมนมันจังขาวงาม
น้ำแช่ข้าวเรา อืม
มันก็สิมัน เฮาก็มาบังบัง
บาดนี้ก็ไป
บังบังบัง
เฮ็ดส้มคือกันกับเราเฮ็ดอั่น
จ้า
ตำกระเทียมใส่ข้าวเหนียวเฮาสิบ่อ๋อพี่น้อง
จ้าจ้า ที่นี่ก็เอานี่พาทองมาออกเอาเข่ายัด เอาเข่ายัด
โอ้เฮ็ดคือเขาเฮ็ดขาย
จ้า มันจะอร่อยมาก
แซ่บแม่นบ่ ติ <laughs> แม่นปลานี่บ่ล่ะปลาเขาเฮ็ด
จ้า ปลานี่ละเฮ็ดแต่ว่าส่วนมากเพิ่นสิบ่ได้ปลาจังซี่เด้เพิ่นสิได้ปลาแบบอื่น
อืม
อันนี้ปลานี่เฮ็ดแซ่บค่ะปลาตะเพียนนี่แซ่บเลย
บ่ ปลาตะเพียนบ่นี่
นี่ปลาตะเพียน
อืมจ้ะเอามาลองส่ง
บ่ แม่นปลาเลี้ยงหรอกค่ะมันเป็นปลาธรรมชาติ
มันปลาธรรมชาติ
จ้า
มีน้ำล้างมือบ่แม่ค่ะลุยแล้ว
นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่เดี๋ยว
ทางใดเนาะ
จะเอาให้นะ
โอ้อันนี้เอียน อันก็ตายแล้ว
แต่เพิ่นเป็นคนละจ้า เขาเจ้ารอเพิ่นมาก
ฮะ
เขาเจ้ารอเพิ่นมาก
รอจังไดหั่น
รอแบบ เอาเนื้อไปรอใส่ มากนะจ๊ะ
อ่า บาดนี้เพิ่นก็เลยตายซั่นบ่
ว่าท่านไม่ตายดอก
บ่
มันเป็นจังซั่นล่ะ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งอ่ะ ลำไยไงผักบุ้ง ผักบุ้งสูตรก็บ่ได้ฉีดยาฉีดหยัง
ผักกำลังหลายเนาะ
จ้า
ขายหลายแนวพี่น้องอันนี้เป็นประเภท อาหารแห้งถุงเท่าใดปลาแห้ง
อันนี้ถุงละ100ฝากไปถุงละ50จ้า
ถุงละ100อันนี้ถุงละ50
จ้านี่ถุงละ400 ถุงใหญ่เขาเจ้าสั่งนี่
ปลาแห้ง ใส่ อ๋อ
ถุงละโล
อันนี้ปลาอีหยังก่อนนี่ปลาเสี่ยม
ปลากระแยงปลาหมูค่ะ
ปลากระแยง
ปลากระแยงปลาหมู
ปลากระแยงปลาหมูอันนี้400พี่น้อง
อ่า 400
จ้ะ ปลาแดกก็มีปลาส้มก็ปลาส้มเฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเองค่ะ เฮ็ดเองทุกอย่างเลย
เอ๊ะ
จ้าบ่ได้ผู้ใดเฮ็ด
ปุกอันปุกเท่าใดนี่
ถุงละ50 บาทค่ะ
ปุกละ50 บาทส้มปลาพี่น้อง
อันนี้ จ้าอันนี้ทางไข่ปลา50 บาทกัน อันนี้ปลาจอมปลาหน่อยปลาซิวหน่อย
ส้มปลาน้อย
จ้าส่งปลาหน่อยปลาซิวหน่อยเฮ็ดจ้า
ก็50 บาท
จ้า50 บาท
อย่างละ50 บาทเบิด
จ้า50 บาท
ส่วนปลาแดกได้บัด
ปลาแดก120 บาทค่ะ
ปลาแดก120
อันบองแล้วส่งเครื่องแล้ว50 บาทกันค่ะ
อันนี้ปลาแดกบอง
จ้า
หรือปลาร้าบอง ปลาร้าบอง
อร่อยค่ะ
บักนาวถุงเท่าใด
ถุงละ20 บาทค่ะ ข้าว แกง 20 บาท
อ้าวบักแตงมีฮอดผักผลไม้ต่างๆ
เจ้าเก็บหยังมาให้เอา
ฮะ
เพราะว่าเขาขายอยู่นี่
อันนี้เขาจะมาฝากขายบ่
บ่เขาเจ้าเก็บมาขายให้ค่ะ
อ่า
เขาเจ้าเก็บมาขายให้เพราะว่าเขาขายอยู่นี่
ส้มปลานี่ก็เป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้องเอาไปซีมเนาะเอาเป็นจักบาทนั่นสั่งแล้วบ่
จ้า
โอ้ แม่ค้าก็ข้ามาเว้านำ ล้างมือก่อนพี่น้องลุยปลานำเพิ่น
ค่ะ สาธิต
จ้ะ เป็นเท่าใด
โล โลสอง
โล2 ขีด ก็เป็นโลขีดหนึ่งโลคือเก่าล่ะเนาะ โลเท่าไหร่ก่อน
อันนี้บ่คะ ปลา
ราคาโลเท่าไหร่
120ค่ะนี่120
120
จ้า
บาทนี่มันเป็นโล
ต้อง2 ขีดค่ะ
2 ขีด เลยเป็นจักบาทอ่ะ
2 บาท
40 50เนาะ150เนาะ
จ้า
ได้จังไดถือบ่
จ้า ถูกค่ะ
ถือบ่ แล้วมันคิดผิดแต่เก่าคิดผิดให้กำไรแม่ค้าดีดีเด้ หัวสมองบ่ค่อยดีปานใดเด้
อ้าวคือกันละค่ะแม่ค้าก็เฒ่าคือกัน
คิดบ่ทันความคิดผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย
เฒ่าคือกัน
อันนี้เด้อเพิ่นขายอยู่นี่เด้อพี่น้องอันนี้ เส้นทางเสลภูมิคำมนสูงเนาะ
ค่ะ
เส้น เสลภูมิคำมนสูงพี่น้องนี่ แถวนี้เขาเอิ้นว่า ลำน้ำยังเนาะ
จ้าลำน้ำยัง
ลำน้ำยังพี่น้องปลาที่เอามาขายก็เป็นปลาลำน้ำยังนี่แหละพี่น้อง
ปลาที่เอามาขายก็เป็นปลา
ไปทางนี้ไปเสลภูมิ ทางนี้ไปคำมนสูงพี่น้อง ไกลไปไกลมากกะมาแวะ
ออกโพนทองคนจ้าไปทางใดก็ได้
มาซื้อมาอุดหนุนแม่ค้าเด้อแม่ค้าใจดีดี
จ้า
เว้าม่วน เอามายามใดก็มาแวะเพิ่นนี่แหละพี่น้อง ปลาซี่ปลายั่งบ่แม่นปลาซี่ปลายั่งเนาะ
ปลายั่งค่ะปลาแม่ลำยั่ง
ปลาลำน้ำยังพี่น้อง
ปลาแม่ลำยั่งค่ะ
มาซื้อปลาแล้ว
แล้วลมพัด
ไปเฮ็ดส้มก็ได้พี่น้องมันตัวใหญ่หรือเฮาสิไปนึ่งก็ได้เนาะ
ค่ะ
อันเขาเจ้าสิถมดินเฮ็ดหยังบุ
แล้วก็ผมหญิงเฮ็ดหยังค่ะปลูก
อันเป็นที่
เขาเจ้า
เจ้าถมดิน ถมลงไปพูนหน้าพุ่นพี่น้อง สิเฮ็ดบ้านคือใดพุ่นเนาะ ไปเป็นจักบาทแม่ค่ะ
เป็น
เป็นจักบาทจ้ะแม่ค้ากำลังคิดอยู่พี่น้องกำลังคิดค่าเสียหาย
190 บาทค่ะบ่เอาบ่200ลดค่ะ
190 พี่น้องมีราคาประจำเนาะราคาประจำมาซื้อเป็นประจำไม่ได้ลดให้พี่น้อง ไป
บ่ได้ขายแพงหรอกค่ะขายพออยู่ได้
จ้ะ จ่ายเงินเพิ่นก่อนพี่น้องจ้ะ